สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT และนี่คือ The Crown ครับ เรายังอยู่กับ The Crown of Denmark Danmark Krone เรื่องราวของกษัตริย์เดนมาร์กครับ และตอนนี้เราดำเนินเรื่องมาจนถึงยุคสมัยของพระเจ้าอีริกที่ 2 และพระเจ้าอีริกที่ 3 แล้วครับ ซึ่ง 2 กษัตริย์องค์นี้นะครับ ก็เป็นกษัตริย์ที่อยู่ในช่วงของราชวงศ์อาร์ทินสัน แล้วมันก็กำลังจะเปลี่ยนผ่านสู่ช่วงสงครามกลางเมือง ซึ่งจะเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงสำคัญในประวัติศาสตร์ เดนมาร์กยุคต้น ซึ่งเรื่องราวของทั้งสองพระองค์นี้จะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ พระเจ้าอีริกที่2นะครับ มีสมญานามว่าอีริก the Memorable หรืออีริกผู้น่าจดจำครับ พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่สืบบัลลังก์ต่อจากพระเจ้านิว แต่ว่าทรงไม่ใช่ลูกของพระเจ้านิวนะครับ ทรงเป็นโอรสของพระเจ้าอีริกที่1 แต่ว่าเป็นลูกเมียน้อยครับ หรือลูกนอกสมรสนั่นเอง ประสูติสักราวๆปี 1090 ครับ แต่ทว่าอีริกเนี่ยกลายเป็นเจ้าชายองค์สำคัญเมื่อน้องชายต่างแม่ ซึ่งเป็นลูกเมียหลวง เป็นลูกที่ถูกชอบด้วยกฎหมายอย่างเจ้าชายคนุตลาวาสถูกปลงพระชนในปี 1131 อีริกจึงได้รับสิทธิสืบมรดกต่อจากคนุตลาวาสให้เป็นยาร์ดแห่งเกาะเมิน ลอลัน และฟลาสเตอร์ อีริกเชื่อว่าการตายของคนุตนะครับเป็นคำสั่งตรงของพระเจ้านิวครับที่ให้ลูกชายตัวเองก็เนี่ยทำการสังหาร เพราะว่าต้องการที่จะกำจัดผู้มีสิทธิ์สืบบัลลังก์เดนมาร์กออกไป ดังนั้นครับอีริกก็เลยร่วมมือกับพี่ชายต่างแม่ ซึ่งก็เป็นลูกเมียน้อยเหมือนกันอีกคนหนึ่งคือฮารอดเคสจาทำการต่อต้านพระเจ้านิวครับอีริกสถาปนาตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์เดนมาร์กในบริเวณแคว้นคาสคาเนียในเดือนเมษายนปี 1131 ทำให้ฮารอดเกิดอิจฉาน้องขึ้นมาครับ แล้วก็กลับลำหันเป็นสนับสนุนนิว เป็นผลให้อีริกต้องพ่ายแพ้ในการรบหลายครั้งต่อกองทัพนิว อีริกเนี่ยพ่ายแพ้ราบคาบเลยนะครับในสงครามคาบสมุทรจัตแลนด์ในปี 1131 เป็นผลให้อีริกต้องหนีไปอยู่ที่สคาเนียครับ ซึ่งการหลบหนีครั้งนี้นะครับทำให้อีริกได้รับฉายาใหม่ด้วยครับว่าแฮฟุตหรือว่าเท้ากระต่าย หมายถึงหนีได้ไวเหมือนกระต่ายวิ่งนั่นเองครับ อีริกเนี่ยล้มเหลวในการไปเกลี้ยกล่อมจักรพรรดิโลธาที่ 3 แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับในการสนับสนุนพระองค์ในฐานะกษัตริย์ พระมหากษัตริย์ แล้วก็ยังล้มเหลวด้วยครับในการขอกำลังสนับสนุนจากพระเจ้ามักนุษที่ 4 แห่งนอร์เวย์ในการที่จะนำกำลังมาช่วยเหลือพระองค์ในการกลับสู่เดนมาร์กแต่แล้วครับมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในฝ่ายเดนมาร์กซะเองครับเมื่อนิวไปขัดแย้งกับบรรดาบาทหลวงขึ้นมาครับ เมื่อนิวเนี่ยต้องการที่จะกำจัดเดนมาร์กและต้องการที่จะกำจัดอีริกและต้องการมากด้วยและเพื่อชนะสงครามนี้ครับ นิวเนี่ยต้องการกำลังทางฝ่ายเยอรมันมาช่วยก็เลยไปตกลงกับอาร์คบิชอปแห่งฮัมสบูร์กเบรเมนครับว่าถ้าหากช่วยเนี่ยนะจะยกสังฆมณฑลลุนเนี่ยให้ไปอยู่ในการปกครองของสังฆมณฑลเบรเมนฮัมบูร์กทำให้ฝ่ายสงฆ์ของเดนมาร์กเนี่ยโกรธจัดเลยครับว่า นิวเนี่ย กำลังเอาเขตปกครองสงฆ์เนี่ยไปยกให้คนเยอรมันเข้ามาปกครองสงฆ์ในเดนมาร์กทั้งที่กษัตริย์เดนมาร์กหลายต่อหลายคนสู้อุตสาหะกว่าจะตั้งสังฆมณฑลของเดนมาร์กได้บรรดาพระสงฆ์ก็เลยหันไปสนับสนุนอีริกครับพออาร์คบิชอปแห่งลุนมาประกาศสนับสนุนอีริกในฐานะกษัตริย์ผู้ชอบธรรม ดังนั้นครับเท่ากับอีริกมีศาสนามาสนับสนุน ผลก็คืออะไรรู้ไหมครับผลก็คือฝ่ายของนิวถูกคว่ำบาตรทางศาสนาโลธาที่3แม้ว่าจะตอนแรกจะสนับสนุนนิวแต่ทว่าโลธาที่3ก็ต้องรักษาสัมพันธ์กับฝ่ายศาสนาจักรเอาไว้ก็เลยหันมาสนับสนุนอีริกนั่นเอง ในปี 1134 อีริกกลับเข้าเดนมาร์กครับและนำทหารเข้าสู้กับนิวแล้วก็ได้ชัยชนะในยุทธการฟอนเตนวิด และพระเจ้านิวก็สวรรคตในปีนั้น อีริกที่2ทำพิธีราชาภิเษกอย่างเป็นทางการที่สคาเนียครับต่อหน้าสภาขุนนางที่ แลมแบ็กชูเงินในคือเรื่องเงินวุ่น นะครับพร้อมกันนั้นเพื่อตอบแทนการสนับสนุนที่สำคัญยิ่งครับโดยเฉพาะจากสังฆมณฑลลุนอีริกย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่ลุนครับซึ่งทำให้สังฆมณฑลลุน มีอำนาจปกครองชอบธรรมอย่างมากในเดนมาร์กและยังให้อาร์คบิชอปแห่งลุนเนี่ยทวีอำนาจมากยิ่งขึ้นด้วยแต่ทว่าชัยชนะครั้งนี้มันยังไม่จบนะครับเพราะยังมีผู้ต่อต้านอยู่นั่นก็คืออีริกเคสจาครับพี่ชายต่างแม่ซึ่งไม่พอใจตัวของเขาอยู่ด้วย ตอนนั้นนะครับอีริกชนะนิวแล้วก็ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์เดนมาร์กเรียบร้อยครับฮาราดก็หนีออกไปตามระเบียบก่อนที่เขาจะไปรวบรวมกำลังคนกลับมาที่เดนมาร์กอีกครั้งหนึ่งโดยกลับมายังแคว้นเชลวิตพร้อมกับการสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์เดนมาร์ก อีริกต้องรวบรวมกำลังไปปราบพี่ชายตัวเองครับอย่างฮาราดและอีริกก็ชนะและสามารถสังหารลูกชายของสังหารฮาราดได้แต่ว่าลูกชายของฮาราดคือโอลาฟฮาเรนสันเนี่ยกลับสามารถหนีไปได้ครับ เรา mark ชื่อไว้ก่อนนะเดี๋ยวชื่อนี้มันจะวนเวียนกลับมาแถวๆนี้แหละ จากนั้นนะครับอีริกก็พยายามที่จะกระชับอำนาจเข้าสู่วงอ้อมมือของเขาแล้วก็สร้างความชอบธรรมในการปกครองของตัวเขาเองพระองค์นะครับได้มอบตำแหน่งและก็สิทธิพิเศษให้กับบุคคลต่างๆที่สนับสนุนพระองค์แล้วก็เริ่มกระบวนการเสนอให้น้องชายต่างแม่อย่างเจ้าชายคนุตลาวาสได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นนักบุญพร้อมตั้งอารามที่รึงสเตต ซึ่งมันมีการเก็บเอกสารซึ่งรายงานเกี่ยวกับปาฏิหาริย์เหนือหลุมศพของเจ้าชายคนุตลาวาสด้วย อีริกที่2นะครับปรารถนามุ่งมั่นสูงสุดเลยครับที่จะสถาปนาการปกครองแบบเทวสิทธิ์หรือสมบูรณาญาสิทธิราชย์เต็มรูปแบบที่กษัตริย์มีอำนาจราวกับพระเจ้าเนี่ยนะครับการทำให้เจ้าชายคนุตลาวัตกลายเป็นนักบุญมันจะช่วยให้อีริกมีสิทธิชอบธรรมในเรื่องบัลลังก์และสามารถที่จะสถาปนาอำนาจเทวสิทธิ์ขึ้นได้และปรากฏว่าในปี 1170 เจ้าชายคนุตลาวัตได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นนักบุญจริงๆครับ อีริกที่2เนี่ย ได้รับการจดจำใน2แบบครับสำหรับคนเดนมาร์กอีริกที่2เป็นกษัตริย์ที่ดีเป็นกษัตริย์ที่ปลดแอกเดนมาร์กออกจากความเสื่อมทรามแล้วก็รักษาเกียรติของเดนมาร์กแต่ในบรรดาศัตรูที่เป็นศัตรูกับเดนมาร์กกลับมองอีริกเป็นกษัตริย์ที่โหดเหี้ยมครับฤดูร้อนปี 1136 อีริกเสด็จไปทำสงครามครูเสดต่อต้านผู้นับถือนิกายเพแกนบนเกาะรือเกิลในทะเลบอลติกอีริกสั่งให้คนขุดคลองเพื่อระบายน้ำออกและทำให้เมืองเนี่ยเกิดความแห้งแล้งและขาดน้ำดื่มจนยอมแพ้ และก่อนหน้านั้นครับในปี 1135 อีริกพ่ายแพ้ในการสู้ทางทะเลที่ ชายฝั่งเดนมาร์กกับเผ่าลีชีชาวสลาฟตะวันตกภายใต้ดัชชี ปอมเรเรียนเนี่ยนะครับได้เข้าปล้นเมืองรอสคิสและในปีต่อมาหลังจากสมรภูมิคุงกาฮือลาอีริกก็ร่วมกับสวีเดนในการโจมตีนอร์เวย์แต่ว่าไม่สำเร็จซึ่งแต่ถึงแม้ไม่สำเร็จนะครับอีริกได้ทำการเผาเมืองออสโลพร้อมกับคนในเมืองออสโลทิ้งเลยครับ เมื่อพระองค์ทราบว่าเอคิสแห่งลุนหลานชายของอาร์คบิชอปแห่งลุนเนี่ยที่อีริกแต่งตั้งให้เป็นบิชอปแห่งรอสกินเนี่ยปลุกระดมขุนนางบนเกาะเชลลันให้ต่อต้านพระองค์พระองค์ก็กรีธาทัพไปปราบปรามและลงโทษเอสคินอย่างโหดเหี้ยมทารุณด้วยครับ แต่ล่าสุดท้ายครับอีริกที่2ถูกปลงพระชนครับในวันที่18กันยายน 1137 การสวรรคตของอีริกที่2นะครับถูกบันทึกเอาไว้ว่าอีริกเป็นประมุขที่โหดร้ายและไม่ได้เป็นที่รักใคร่ของใครการสังหารอีริกเกิดในสภาขุนนางครับในปี 1137 และผู้ทำการปลงพระชนคือขุนนางท้องถิ่นที่ชื่อว่าซอเตสพลอฟครับโดยพล็อตเรื่องของการสังหารอีริกที่2เนี่ยได้บันทึกไว้ว่าพลอฟเนี่ยได้รับอนุญาตให้ไปอยู่ใกล้อีริกในขณะที่อีริกกำลังดื่มกินอยู่เขาซ่อนอาวุธไว้ในเสื้อครับเมื่อเห็นว่าอีริกเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อเกราะใต้ผ้าคลุมเขาก็ชักอาวุธออกมาแล้วก็เสียบเข้าไปที่ร่างของอีริกที่2หลานชายของเขาคืออีริกโฮกุนเซนเนี่ยชักดาบขึ้นมาจะเข้าไปจัดการกับลอฟแต่ว่าพวกขุนนางเนี่ย ดึงตัวเอาไว้นะครับเพราะว่าอีริกเป็นอีริกโฮกุนเซนเนี่ยเป็นทายาทชายเพียงหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ขุนนางต้องการให้เขาสืบบัลลังก์ครับและต้องการกำจัดอีริกที่2ทิ้งพลอฟชักอาวุธออกจากร่างอีริกที่2และเขาก็สวรรคตทันทีส่วนพลอฟเนี่ยหนีไปได้อย่างง่ายดายครับเพราะว่าพวกขุนนางร่วมด้วยช่วยกันปล่อยตัวจนไปสำเร็จส่วนศพของอีริกนะครับถูกฝังที่วิหารรีเบและก็หลานชายอย่างอีริกโฮกุเซนก็ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าอีริกที่3ครับ อีริกที่2เนี่ยได้แต่งงานกับมาเฟลสแห่งเคียฟครับเจ้าผู้ครองราชรัฐยูเครนหรือราชรัฐเคียฟนั่นเองแล้วแต่ว่ามาเฟลสเนี่ยเคยเป็นราชินีของนอร์เวย์มาก่อนนะครับเพราะว่าเคยสมรสกับเจ้าซิกวาดที่1แห่งนอร์เวย์มาก่อน แล้วก็ถึงจะมาแต่งงานกับอีริกแต่ว่าทั้งคู่ไม่ได้มีทายาทด้วยกันนะครับอีริกเนี่ยมีสนมอยู่คนหนึ่งครับแล้วก็มีลูกนอกสมรส1คนชื่อว่าสเวนซึ่งต่อมาจะกลายเป็นพระเจ้าสเวนที่3นั่นเองครับ อีริกที่3นะครับหรือผู้มีสมญานามว่าอีริกลูกแกะครับอีริก the Lamb ผู้ขึ้นเป็นกษัตริย์เดนมาร์กองค์ต่อจากอีริกที่2จริงๆแล้วเขามีความไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดโดยตรงกับอีริกที่2นะครับเขามีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับอีริกที่1มากกว่าครับในฐานะที่เป็นหลานตาครับก็คือแม่ของอีริกที่3เนี่ยเป็น พระธิดาของอีริกที่1เพราะฉะนั้นอีริกที่2เนี่ยมีฐานะเป็นลุงครับเป็นลุงของอีริกที่3นอกจากนี้นะครับทรงยังเป็นอีริกที่3ยังเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกในประวัติศาสตร์ของเดนมาร์กด้วยที่จบราชการด้วยการสละราชสมบัติครับซึ่งก่อนหน้านู้นก่อนปี 2024 เนี่ยนะครับในประวัติศาสตร์เดนมาร์กจะมีกษัตริย์แค่องค์เดียวที่สละบัลลังก์คืออีริกที่3แต่พอมาถึงปี 2024 นะครับก็กลายเป็น2องค์แล้วครับเพราะว่าสมเด็จพระราชินีนาถมาร์เกรเธอร์ที่2เนี่ยเพิ่งจะสละราชบัลลังก์ไปเพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นว่าในประวัติศาสตร์ เดนมาร์กซึ่งเราจะพูดยาวไปหลายต่อหลายคนเนี่ยมีกษัตริย์แค่2องค์เท่านั้นครับที่เคยสละที่ทำการจบราชการตัวเองด้วยการสละราชสมบัตินั่นก็คืออีริกที่3กับมาร์เกรเธอร์ที่2นั่นเอง อีริกที่3นะครับประสูติที่เกาะฟีนครับพระมารดาของพระองค์คือเจ้าหญิงรันฮิลแห่งเดนมาร์กซึ่งเป็นพระธิดาของพระเจ้าอีริกที่1ครับส่วนพ่อของเขาเป็นขุนนางครับชื่อว่าโฮกุนซุนิวาสันและซึ่ง โฮกุนเนี่ยเป็นเหลนมีศักดิ์เป็นเหลนของพระเจ้ามักนุสผู้ทรงธรรมกษัตริย์นอร์เวย์ที่เคยปกครองแผ่นดินเดนมาร์กมาก่อนครับทำให้ทรงมีฐานะเป็นหลานลุงของพระเจ้าอีริกที่2โดยอีริกเนี่ยนะครับได้ร่วมกับฝ่ายอีริกที่2ครับตอนที่ทำสงครามทวงบัลลังก์คืนจากพระเจ้านิวเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าอีริกที่3ในวัยเยาว์เนี่ยนะครับมันมีน้อยมากทีเดียวอีกทั้งเนี่ยเท่าที่มีอยู่มันก็ทำให้เกิดความไม่ชัดเจนหลักฐานค่อนข้างไม่ชัดเจนเลยนะครับทำให้เกิดความน่าสงสัยเกี่ยวกับบุคลิกนิสัยของอีริกที่3เพราะว่าทรงถูกบันทึกว่าเป็นคนเฉยชาแล้วก็ไม่ค่อยเป็นคนปรองดองไม่สมานฉันท์ไม่ค่อยประนีประนอมแล้วก็ทะเยอทะยานแล้วก็เป็นคนที่กล้าหาญในการรบซึ่ง เท่าที่เขียนอยู่ก็เห็นนะฮะมันขัดแย้งกันเองไปในหลายเรื่องพอสมควรเลย อีริกที่3เนี่ยนะครับต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงบัลลังก์กับโอลาฟฮาเลนเซนครับโอรสของฮาราสเคสจาที่หนีรอดจากการสังหารของอีริกที่2ไปได้แล้วก็กลับนำมารวบรวมผู้คนต่อต้านอีริกที่3หลังจากที่อีริกที่3รับบัลลังก์ต่อจากอีริกที่2มา โดยโอลาฟเนี่ยตั้งฐานที่มั่นอยู่ที่สคาเนียและสถาปนาตัวเองเป็นพระเจ้าโอลาฟที่ 2 ในปี 1139 แต่ว่าสุดท้ายอีริกที่ 3 ก็สามารถเอาชนะได้นะครับแล้วก็ทำการสังหารโอลาฟได้ในปี 1141 ในรัชสมัยของอีริกที่3นะครับยังปรากฏการที่เมืองชายแดนถูกปล้นโดยเผ่าเวนต์ โดยไม่มีกองทัพจากเมืองหลวงเนี่ยเข้าไปช่วยต่อต้านเพราะว่าอีริกเนี่ย มัวแต่ไปสนใจสถานการณ์สงครามกลางเมืองในนอร์เวย์อยู่ ยังทั้งที่เขายังมุ่งมั่นในการที่จะขยายอำนาจให้ศาสนาจักรโดยการสนับสนุนอารามนักบุญคนุต ในเมืองโอเดนซาให้ขึ้นมาเป็นสังฆมณฑลด้วย อีริกที่3นะครับแต่งงานกับลุยการ์ดแห่งซาเวเดลธิดาแห่งรูดอล์ฟที่1มากราฟแห่งนอตมาร์กแต่ว่าไม่มีลูกด้วยกันแต่ว่าอีริกมีลูกนอกสมรสคือลูกกับเมียน้อย1คนนะครับ ในปี 1146 อีริกที่3ตัดสินใจสละราชสมบัติครับโดยทรงเป็นกษัตริย์องค์แรกในประวัติศาสตร์ของเดนมาร์กที่ทำการสละราชสมบัติและก็อย่างที่บอกครับอีกพระองค์หนึ่งก็คือสมเด็จพระราชินีนาถมาร์เกรเธอร์ที่2ซึ่งสละบัลลังก์ไปในปี 2024 ที่ผ่านมานี่ในต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะฮะ การสละบัลลังก์ของอีริกที่3ไม่ปรากฏสาเหตุแน่ชัดครับว่าเกิดเพราะอะไร มีเพียงการบันทึกครับว่าอีริกที่3ต้องการจะสละบัลลังก์แล้วก็ย้ายไปประทับอยู่ในอารามนักบุญคนุตในฐานะนักบวชก่อนที่จะสวรรคตในวันที่ 27 สิงหาคมปี 1146 อายุเพียงแค่ 27 ปีเท่านั้นครับ พระศพก็ถูกฝังอยู่ที่อารามนักบุญคนุตโดยไม่ทราบสาเหตุการสวรรคต เช่นกันครับว่าตายเพราะอะไรสรุปแล้วครับบันทึกเกี่ยวกับอีริกที่3มีแต่คำว่าไม่รู้ไม่รู้และไม่ชัดเจนมีอยู่แค่นี้จริงๆครับอีริกที่3วัยเด็กเป็นยังไงนิสัยแบบไหนขัดแย้งกันเองไม่ชัดเจนอีริกได้บัลลังก์ขึ้นมาทำอะไรบ้างในช่วงรัชสมัยมีบันทึกอยู่แค่ 2-3 อย่างนอกนั้นก็ไม่ชัดเจนเพราะถึงณวินาทีที่อีริกสละบัลลังก์ครับ ก็ไม่มีใครรู้ครับเพราะไม่มีบันทึกอธิบายว่าเขาทำเพื่ออะไรเอางี้ครับเอกสารสละบัลลังก์ก็เขียนแค่ว่าต้องการจะไปใช้ชีวิตในฐานะนักบวช ในฐานะนักบุญที่อารามนักบุญคนุต แม้กระทั่งวันที่เขาตายครับในอารามนักบุญคนุตก็บอกแค่ว่าอีริกได้ไปเฝ้าพระเจ้าแล้วแต่ไม่ได้ระบุสาเหตุว่าป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่ตายเพราะอะไรไปกินอะไรผิดสำแดงหรือไปหกล้มสะดุดหัวฟาดอะไรหรือเปล่า ไม่รู้เลยครับว่าตายเพราะอะไร ยิ่งกว่านั้นครับพฤติกรรมแปลกประหลาดเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ตั้งแต่อีริกสละบัลลังก์ไปจนถึงการตายก็คือว่าเมื่อสละบัลลังก์ราชินีลุยกาซึ่งเป็นมเหสีก็มีท่าทีที่ย้ายไปประทับในปราสาทส่วนตัวแล้วก็เริ่มเก็บเนื้อเก็บตัวพอทันทีที่สวามีสวรรคตปุ๊บ ยังไม่ทันไรเลยครับราชินีลุยกาก็แต่งงานใหม่แทบจะทันทีเลยในเวลาที่มันห่างกันเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมลุยกาถึงต้องรีบแต่งงานออกไปสักขนาดนั้นแต่ว่ามันไม่มีเหตุผลอธิบายครับมันเข้าใจไหมฮะซึ่ง เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยพยายามที่จะสืบค้นหลักฐานเพื่อดูสถานการณ์สังคมเวลานั้น ก็ประมาณการได้ว่าตอนนั้นเนี่ยในตัวราชสำนักเดนมาร์กเองถ้าเทียบกับยุคสมัยต่อจากนั้นนะครับมันค่อนข้างมีความขัดแย้งในเรื่องของผู้สืบทอดบัลลังก์ซึ่งมีการแย่งชิงกันระหว่างผู้มีสิทธิ์บัลลังก์หลายๆคนอย่างเจ้าชายสเวนเจ้าชายคนุตไปจนถึงเจ้าชายวันเดมา ซึ่งมันก็มีประเด็นที่ต้องตีกันฟันแทงอยู่ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าหลังการสลับบัลลังก์ของอีริกที่3มันนำเดนมาร์กไปสู่สภาวะสงครามกลางเมืองระหว่างพระมหากษัตริย์3พระองค์ซึ่งขึ้นครองราชย์พร้อมกันแล้วก็ต่างฆ่ากันเองครับนั่นก็คือพระเจ้าสเวนที่3พระเจ้าคนุตที่5และพระเจ้าวันเดมาที่1ซึ่งจะได้ฉายาว่าพระเจ้าวันเดมามหาราชมหาราชองค์ที่2ของประวัติศาสตร์เดนมาร์กนั่นเอง เอาเป็นว่า ก็สรุปแล้วอาจจะเป็นด้วยสถานการณ์การเมืองครับอีริกที่3ตัดสินใจสลับบัลลังก์เพราะผลอาจจะเกิดการบีบบังคับทางการเมืองในราชสำนักแต่ก็เช่นเดียวกันครับเมื่อมันไม่มีหลักฐานชี้ชัดเราก็คงจะสรุปลงอย่างนั้นไม่ได้ก็เป็นการติ้งต่างเอาไว้ละกันแต่ที่แน่ๆครับการสลับบัลลังก์ของอีริกที่3ทำให้เกิดสงครามการเมือง ส่วนสมัญญานามลูกแกะของพระองค์เนี่ยนะครับทำไมทรงได้นามลูกแกะก็คือเป็นพรรณนาถึงลูกแกะของพระเจ้า นั่นก็คืออีริกที่3เป็นพวกเคร่งศาสนานั่นเองฮะโดยอธิบายว่าทรงมีบุคลิกที่อ่อนโยนธรรมชาติและใจกว้างแต่ในความหมายนี้ถ้าในมุมมองของศาสนาก็เป็นเรื่องดีครับแต่ในมุมมองด้านการเมืองคำว่าอ่อนโยนโดยธรรมชาติและใจกว้าง ถ้าเป็นเรื่องของการเมืองแล้วจะตีความได้เลยครับว่าอีริกที่3เป็นพวกกษัตริย์ที่อ่อนแอเปราะบางและไร้ความสามารถนั่นเองครับ เอาละครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของกษัตริย์เดนมาร์กจะบอกแล้วครับว่าตอนนี้มันจะเป็นตอนที่เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะกระชับมากขึ้นก็เนี่ยแหละครับตอนต่อไปครับเราจะไปดูสถานการณ์สงครามกลางเมืองของเดนมาร์กซึ่งจะทำให้ระบบสืบบัลลังก์เดนมาร์กวุ่นวายมากกว่านี้ครับเพราะเป็นช่วงเวลาที่เดนมาร์กมีกษัตริย์ถึง3พระองค์พร้อมกันเลยนั่นก็คือพระเจ้าสเวนที่3ลูกนอกสมรสของอีริกที่2คนุตที่5ซึ่งก็สืบเชื้อสายมาจากฝ่ายของบรรดาลูกนอกสมรสของพระเจ้าสเวนที่2แล้วก็วันเดมาที่1มหาราชซึ่งก็เป็นลูกหลานกษัตริย์เช่นเดียวกัน3คนนี้จะขึ้นครองราชย์พร้อมกันครับแต่เดี๋ยวเขาจะฆ่ากันเองจนเหลือวันเดมาเป็นคนสุดท้ายแล้ววันเดมามหาราชจะกลายเป็นกษัตริย์ที่กลายเป็นมหาราชองค์ที่2ของประวัติศาสตร์เดนมาร์กซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามตอนที่1ของ The PANNAVIT ด้วย นะฮะก็ แล้วก็ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่าเวลามีคลิปใหม่มาแล้วก็กดไลค์ติดตามให้กับ เฮ้ยผมเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับพบกันใหม่ตอนหน้าตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ